วิจิกิจฉาเป็นหนึ่งในสังโยชน์ 10 ประการที่ควรละ หมายถึงความสงสัย คือความรู้ที่ไม่เพียงพอ เป็นเหตุให้สงสัยลังเลในพระพุทธเจ้า คือลังเลว่าไม่เป็นบุคคลที่ตรัสรู้ถูกต้องจริง หรือเป็นบุคคลที่หลุดพ้นจากความทุกข์จริง ลังเลในพระธรรม คือลังเลในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า หรือการปฏิบัติตามคำสั่งสอนนั้น ว่าอาจจะไม่นำไปสู่ความดับทุกข์จริง หรือจะไม่จริงตามนั้น ลังเลในพระสงฆ์ คือลังเลในผู้ปฏิบัติ ว่าคงปฏิบัติไม่ได้จริง หรืออาจไม่มีบุคคลชนิดนี้อยู่ในโลก เพราะเป็นสิ่งที่เหลือวิสัย เป็นต้น มูลเหตุของความลังเลคือความไม่รู้อวิชชา ก่อให้เกิดตัณหา ดึงจิตไปสู่ทางต่ำ จนเป็นพื้นวิสัยสันดาน ส่วนความรู้สึกฝ่ายสูงเพิ่งก่อรูปขึ้นใหม่ การทะเลาะกันระหว่างความรู้สึกฝ่ายสูงกับความรู้สึกฝ่ายต่ำ นั้นคือการลังเล ความลังเลมีอยู่ในทุกคนมาตั้งแต่เกิด เป็นเหตุให้ไม่แน่ใจในความดี ความงาม ความถูกต้อง ความยุติธรรม เป็นต้น ฉะนั้น ต้องพิจารณาให้เห็นโทษของความลังเล จนให้เกลียดมันมากขึ้นตามลำดับ ซึ่งจะเป็นเหตุให้ละมันได้ในที่สุดนั่นเอง